แนวทางแก้ไขรายการนำเงินส่งคลังผิดประเภทในระบบ New GFMIS Thai เมื่อส่วนราชการรับชำระเงินด้วยเครื่อง EDC QR Code การรับชำระโดยส่วนราชการออกใบ Pay in Slip ให้ผู้จ่ายเงิน การรับชำระเงินผ่านเครื่อง EDC รับชำระผ่าน QR Code หรือการรับชำระด้วยใบ Pay in Slip จะดำเนินการนำส่งเงิน ผ่านระบบ KTB Corporate Online สำหรับการรับชำระเป็นเงินสดหรือเช็ค ส่วนราชการต้องนำเงินสดหรือเช็คไปนำฝากเข้าบัญชีด้วยใบ Pay in Slip แบบเดิม ที่เคาน์เตอร์ของธนาคารกรุงไทย เมื่อส่วนราชการนำเงินที่รับชำระ ไปฝากที่ธนาคารกรุงไทยเรียบร้อยแล้ว ก่อนออกจากธนาคาร ให้ตรวจสอบความถูกต้อง ของใบรับฝากเงินที่ได้รับจากธนาคารกรุงไทย โดยรายละเอียดในใบรับฝากต้องถูกต้องตรงกับรายการที่นำฝากเงิน อาทิเช่นชื่อบัญชีหน่วยงาน รหัสศูนย์ต้นทุน ประเภทของการชำระเงิน จำนวนเงิน รวมไปถึงตรวจสอบความชัดเจน ของรหัสอ้างอิงของธนาคาร หากตรวจสอบแล้ว พบว่ามีข้อผิดพลาด หรือ ระบุการนำเงินส่งคลังผิดประเภท โดยระบุเบิกเกินส่งคืน แต่ที่ถูกต้อง ต้องระบุเป็นรายได้แผ่นดิน หรือเงินฝากคลัง ระบุเงินฝากคลังแต่ที่ถูกต้องเป็นเบิกเกินส่งคืน หรือรายได้แผ่นดิน ระบุรายได้แผ่นดินแต่ที่ถูกต้องคือเบิกเกินส่งคืน หรือเงินฝากคลัง หากพบข้อผิดพลาด ให้รีบแจ้งธนาคารกรุงไทยยกเลิกรายการทันที ภายในวันเดียวกัน แต่ถ้าหากตรวจพบข้อผิดพลาด ข้ามวันที่นำฝากไปแล้ว ต้องแจ้งกรมบัญชีกลาง ให้ดำเนินการแก้ไข ให้ถูกต้องภายในวันที่ 10 ของเดือนถัดไป นับแต่วันสิ้นเดือน ที่พบข้อผิดพลาด โดยส่งหนังสือแจ้งข้อผิดพลาด พร้อมกับแนบเอกสารหลักฐาน เช่นใบนำฝากเงิน สำเนาใบรับฝากของธนาคารกรุงไทย หรือหน้าจอรายการส่งเงินผ่านระบบ KTB Corporate Online หรือหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อแจ้งให้กองบริหารการรับจ่ายเงินภาครัฐ กรมบัญชีกลาง ปรับประเภทของเงินให้ถูกต้อง ภายในวันที่ 10 ของเดือนถัดไป ในส่วนของส่วนราชการให้บันทึกจัดเก็บรายได้ และบันทึกรายการนำเงินส่งคลังที่ถูกต้อง ในระบบ New GFMIS Thai หรือระบบ KTB Corporate Online ตามข้อเท็จจริง เมื่อบันทึกนำส่งเงิน ผ่านระบบ KTB Corporate Online เรียบร้อยแล้ว หากภายหลังพบว่าบันทึกผิด ให้แจ้งสำนักงานคลังจังหวัดยกเลิกรายการนำส่งนั้น และให้บันทึกนำส่งที่ถูกต้องผ่านระบบ New GFMIS Thai สำหรับการระบุวันที่เอกสาร และวันผ่านรายการ ในกรณีที่ยังไม่ปิดงวดบัญชี ให้ระบุวันที่เอกสารและวันที่ผ่านรายการ ตามวันที่นำส่งเงิน แต่ถ้าหากงวดบัญชีนั้นปิดไปแล้ว ให้ระบุวันที่เอกสารตามวันที่นำส่งเงิน และระบุวันผ่านรายการเป็นวันที่ 1 ของงวดเดือนปัจจุบัน ผู้สนใจสามารถดาวน์โหลด หนังสือกรมบัญชีกลางที่กค 0410.3 ทบว364 ลงวันที่ 17 สิงหาคม 2561 ตาม QR Code นี้ อย่าลืมติดตามข่าวสารสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร ผ่านช่องทางการติดต่อเหล่านี้ ขอบคุณครับ